เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนมวลชนทุกท่านด้วยครับนี่ครับริโอนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
เจนชินอิมแพ็ค
วันนี้ครับผมก็ถ้าใครได้ติดตามนะครับคลิปการเปิดกาชาของผมไปนะครับ คุณก็จะรู้ว่าทำไมผมถึงตั้งฉีฉีมาอยู่ไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้นะผมจะพาน้องฉีฉีนะครับไปลง Abyss กันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองประชดนะ อันนี้นะฮะเฉลิมฉลองแบบประชดประชันนะครับ C5 นะครับของเราช่วยอะไรได้ไหมไม่ช่วยนะครับ <laughs> ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมตกใจไม่พูดทำเพลงดีกว่ากดเลยละกันนะครับ น้องฉีฉีอย่าค่อยไม่ไปดูของตอนท้ายคลิปเนาะเอาละครับผมก็ชั้น12นะครับ ก็ลงคลิปไปแล้วนะใช้เกอร์ฉิงก็ดีนะครับ ห้องบนแต่เราไม่ใช้ครับเราจะฉีฉีมาครับอยู่ไหนฉีฉี ฉีอยู่ไหน ฉีฉีเราเอาไว้ตัวแรกเลยนะครับผม จริงๆก็ไม่ได้เอาเป็น driver หรอกนะครับสุดท้ายใช้นาฮิดะเป็น driver อยู่ดีนะฮะ <laughs> ว่าเราจะเล่นตี้ Hyper Bloom นั่นเองนะครับผม คือเราไม่ต้องกลัวตายนะเรามีฉีฉีไม่ตายแน่นอนนะครับ ถ้าเราตีได้นะวงเล็บนะครับ ไม่ใช่ว่ามอนมันขัดเราก่อนแล้วก็ GG นะครับถามว่าทำไมต้องใช้เย่หลานนะครับทำไมไม่ใช้ซิงชิวเอามาขัดอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เพราะว่าห้อง2นะครับผมมันมีตัวนี้อยู่นะครับผมต้องเอามาสอยให้มันร่วงนะ เพราะฉะนั้นผมเลยใช้ option เป็นเย่หลานแทนนะครับ โอเค ส่วนตี้ล่างนะครับ ผมจะเล่นเป็น ไรเดนแล้วกันนะ เป็นไรเดนขอเรียกว่าเป็นกึ่ง hyper แล้วกันนะครับผมเอาคาซึฮะมาเอ้ยไม่ใช่กึ่ง hyper ผิดไรเดนกึ่ง nation นะครับ ถ้าเป็น nation เราต้องเล่นเป็นเซียงหลิงใช่ไหมผมขอเล่นคาซึฮะแล้วกันนะ เพราะว่ามันสะดวกสบายกว่านะครับผม เจอมากุคาซึฮะก็สบายอยู่นะครับ โอเค ลุยแล้วละกันนะครับผม ไปครับผมฉีฉีจางนะครับ กดอันแรกเลยนะครับผมแบบไม่สนใจใครนะอันที่2ที่3ช่างมันนะครับ เป็นคอนเทนต์ หลักของช่องเรา โอ้ยกดผิด เดี๋ยว ไม่ถูกต้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่อนให้ อ่อนให้เว้ย แค่ใช้ฉีฉีก็อ่อนให้แล้วนะยังต้องอ่อนให้อีกเหรอ ยังต้องอ่อนให้อีกเหรอไปครับ โอเค เราแช่มอนครับ เราเอามาแช่มอนได้ด้วยครับ เป็นไงสุดยอดไปแล้วครับ สุดยอดกล้วยทอด10ถุงเลยครับ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้คือกำลังโดนครับกำลังโดนจริงครับกำลังโดนจริงครับ แต่ว่านาฮิดะ driver มันขี้โกงจริงๆครับผม โอ้โห แบบตึงเปี้ยเตี้ยปึง ตึงเปี้ยเตี้ยปึงไง ตึงเปี้ยเตี้ยปึง ฉีฉีฮิวไปหนึ่งทีนะครับ เราจะมี damage over time ด้วยนะครับผมจาก ตัวของโอเชียนนะครับผม artifact โอเชียนนั่นเองนะครับเยหลานนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่มีน้ำแปะเท่ากับจบนะครับ ผมพูดตรงๆ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำแปะคือ GG bro นะฮะ GG จริงๆนะครับ GG จริง ๆ เลยเอาละครับปึ๊บจุดไปครับแต่มีฉีฉีแช่ได้ไหม แช่ไม่ได้ไม่เป็นไรแช่ได้หรือเปล่าโอเคแช่ได้1ตัวแต่ว่าตอนนี้คือธาตุน้ำเราหมดจริงหมดจริงไม่ติงนางไม่ติงนางอะไรแล้วโอ้โหจะตายไม่ตายครับบอกเลยชิวแต่ว่าถ้าน้ำหมดจริงนะเนี่ย โอ้โหถ้าน้ำหมดจริงครับเราต้องใช้เย่หลานนิดนึง เย่หลานนิดนึงโอเคมาบอกเลยว่ามาจริงบอกเลยว่ามาจริงๆโอเคจุดมาเฟืองจุดมาเฟืองเสร็จปุ๊บนาฮิดะต่อโป๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฉีฉี มาดิมาดิฉีฉีไดเวอร์รู้จักฉีฉีไดเวอร์เปล่ารู้จักฉีฉีไดเวอร์หรือเปล่าเปลี่ยนเป็นนาฮิดะแล้วกันนะครับง่ายดีโอเคจบโดนแช่ไปครับเป็นตี้แช่ผักได้อีกหนึ่งทีมด้วยมาดิโคตรตึงโคตรตึง เอาว่าเราใช้ตี้ล่างแบบแล้วกันนะ ไปปึ๊บปึ๊บ โอเคไดเดนกระจาย ปึ๊บทำงานรวบอีกอุ้ยไอ้นั่นมันยิงอ่ะไม่เป็นไร เราเถื่อนเราเถื่อนแล้วเราตึงเราเถื่อนเราตึงไง
That's quite big.
โห300,000ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่อยู่ไหนนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมอ่ะรวบรวบรวบเหตุผลที่เอาคาซึฮะมา เหตุผลที่เอาคาซึฮะมา นี่ไงคัดไฟฟ้ารัวๆโอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่มันสนุกจริงๆสนุกอยู่คนเดียวไอเวนมากุบอกกูไม่สนุกตัวคาซึฮะรวบรัวๆ ไอ้นี่จุดไหมไม่จุดด้วยโอเคจุดระเบิดตุ้มต้าไม่ได้ครับตีโดนแมงป่องก่อนนะเลือดมันเยอะเอ้ยไม่ใช่เลือดมันเยอะหรอก มันชนะธาตุเรานะรอสายฟ้ามาตก ไปดูด47วิคิดว่าไหวไหมน่าจะไหวนะคาซึฮะโดดไปก่อนนะครับกระจายอุ้ยเบนเนตเบนเนตไปจังหวะนี้พิงชิววนมาทันพอดีโดน Transformative Ejection ไปหนึ่งทีไม่ต้องกลัวไดเดนปาดไปจังหวะนี้ 4-2 4-2 สะใจสะใจที่สุดสะใจที่สุดสะใจที่สุดเลยนะครับเปลี่ยนตัวฟึบฟึบคาซึฮะกระจายกระจายแล้วยังไงต่อโอ้โหเนื้อขึ้นมาทันทีเหมือนเป็นเน็ตจุดอะไรก็ไม่รู้จุดทูบนะครับประดับประดาจุดทูบเตรียมอะไรก็ไม่รู้ จบด้วย overload ไปเลยละกัน นะครับผมโอเคต่อเลยละกันขอรีเจนซี่แป๊บนึงนะฮะ คือ ที่หลานผมมีปัญหานิดนึงไม่นิดแต่เยอะเลยแหละนี่ยิงไม่โดนอีกแล้วตามสูตร ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนแล้วยืนนิ่งๆขนาดนี้ต้องโดนแล้วยืนนิ่งๆขนาดนี้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโคตรเหนื่อยเลยกูวันนี้ไม่รู้เป็นไร ไปเปิด แล้วไงต่อเปิดแล้วก็เปิดต่อดิเปิดแล้วก็เปิดต่อแล้วก็เปิดปิดแล้วก็ปิดตูดแล้วก็ตึ๊บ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 เคอฉิงอะไรล่ะนะฮิดะไดเวอร์เมาแล้ว จุดทูบไปหนึ่งก้อนตรงนี้เยหลานแล้วก็จุดต่อ นาฮิดะตีปกติไปแล้วกันนะครับผม เรามีฉีฉีครับเรามีฉีฉีครับมีฉีฉีครับ รู้สึกว่าเยหลานจะหมดนะช็อตนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช้านิดนึงนะ โอ้โหมันหมดดูดีทุกคน มีเจนจี้ไม่เต็มเยหลานเป็นอะไรเนี่ย ไม่พักดีเยหลานผู้ซึ่งไม่พักดี ไปหนึ่งทีแช่ผักแช่ผัก Hyper Bloom แช่ผัก Hyper Bloom ต้องจงเจริญ วักชีนวักชีนวักชีนไปหนึ่งทีไม่ตายสักทีไอเวนฉี่ไดเวอร์ฮิวเอานะครับอ่ะมาดิมาเร็วรวม โอ้ยรวมได้2ตัวอีกแล้วโลพี่เร็วพี่รวมหน่อยพี่มึนอะไรพี่ อย่ามึนดิ พี่อย่ามึน มาเร็วอีกโอเคสวย ปึ๊บอย่ามึนเยอะอย่ามึนเยอะ ขอร้องน้องอย่ามึนขอร้องน้องอย่ามึนตีแรกอุตส่าห์ทำไว้ดีตีหลังก็ต้องตึงตีหลังก็ต้องตึงเข้าใจบ่นี่ไงสับอย่างเดียวครับไม่ต้องชาร์จตีนะ ปกติเล่นแต่ชาร์จตีครับเพราะว่ามัน เป็นตี hyper นะครับผมโอเคไอตัวนี้มาไอตัวนี้มาใกล้ๆสวย โดดแบบนี้บอกเลยว่าขอกระจายไฟฟ้าได้ไหมโอ้กระจายน้ำเอาไม่เป็นไรพีคิวแรงขึ้นพีคิวแรงขึ้น <coughs> จะตายแล้วโหลพี่น้องมันรัวอย่างนี้นี่เองมันรัวอย่างนี้นี่เองโอ้สับเลยสับเลยช็อตนี้ตายครับตายครับต่อครับปึ๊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 บผมว่าตีนี้มันโหดมากเลยนะ ผมชอบเล่นตีนี้มากเลยคิดอะไรไม่ออกนะเอาตีนี้ลง Abyss สบายครับผม no brain ดีด้วยนะฮะ ด้วยความที่ไรเดน C2 ด้วยแหละนะฮะ <laughs> สรุปตีล่างก็ตึงนะครับตีแรกก็ตึงเหมือนกันนะฮะเพราะเป็น Hyper Bloom <laughs> โอเคมาต่อสิครับมาต่อสิครับ ไปครับผมห้องสุดท้ายแล้วนะเผลอๆนะครับเอาละครับติ๊กอันแรกเหมือนเดิม มาครับโอ้โหตัวนี้มาขอเจนจี้เหมือนเดิมนะขอเจนจี้เหมือนเดิมยังไม่ทำอะไรขอเจนจี้ก่อน เจนจี้เสร็จเดี๋ยวเล่นต่อ โอเคมาติดมะเฟืองไปก่อนเร็ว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 ต้องเล่นแล้วช็อตนี้ต้องเล่นแล้ว โอ้ยมันต้องหนแล้วนะครับไม่เป็นไร อยู่ไหนล่ะเอาอยู่นู่นนะครับผมมีนาฮิดะแปะไว้ให้อยู่ โอเคทำไมมันไม่หล่นนะนี่ไงหล่นสักทีหนุ่ม นี่ <laughs> อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยหยุดไปมาเฟืองโอ้โหแต่ตอนนี้รู้สึกน้ำจะหมดว่ะหยาบแล้วอันนี้น้ำหมดจริง น้ำหมดจริง <laughs> ได้เล่นเป็นตีแพ้ขยายแทนแล้วครับช็อตนี้ มอง น้ำหมดนะครับ เวนเอ้ยใจเยี่ยหลานมันเลียวอย่างนี้นี่เอง บอสตัวนี้มันห่วงพลังงานด้วยอ่ะโอเคสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้คือมีปัญหาจริงจังจริงจังแบบไม่ได้คิดเอาไว้ด้วยนะฮะตรงนี้จุดนี้ หยาบจริงเรื่องปิ้งย่าง อุ้ยโอ้โหหล่นคาที่เลยเหรอพ่อหนุ่มอย่างนี้ก็สวยสิครับอย่างนี้ก็สวยสิครับอย่างนี้ก็สวยสิครับ อย่างนี้ก็สวยสิครับขอพลังงานหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  จุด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 เฮ้ย ทันไหมเนี่ยอ่ะไม่ทัน หยาบอยู่เนี่ยเดี๋ยวกัน โอ้ my god damn son ขอจุดน้ำ <laughs> ขอน้ำนิดนึง เร็ว นิดเดียว ไอ้เชี่ยไปมึงวาร์ปก่อน <laughs> เพนเพนจริง เร็วเยหลานฆ่ามันเยหลาน ไปบูม โอ้ <laughs> โคตรโยนเลยครับทุกคน มากูจะไหวหรือเปล่า ไรเดนจะตายไหมเรามาดูกันนะครับ เหลือประมาณไม่ถึง1นาที เอ้ย1นาทีแหละ โอ้ยคาซึฮะกูโดนก่อนเลยตัวแรกเดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร ผมว่าไหวนะ ผมว่าไหว1นาทีผมว่าไหว ตีไรเดนมันตึงอยู่แล้ว ตีไรเดนมันตึงอยู่แล้ว ตีไรเดน ตีไรเดนเว้ย ตีไรเดน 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 โอ้แต่คาซึฮะกูจะตายจริง นี่ไง ขอเปลี่ยนคาซึฮะก่อนนะ โอเค อีกรอบนึง เฮ้ย โอ้โห เรียงติดกันสันตัวอย่างนี้ พี่ชอบ พี่ชอบมากๆเลยนะนุ่ม ตีล่างไม่โคตร satisfy เลยพูดตรงครับทุกคน ตีบนอะไรก็ไม่รู้นะ ขอเป็นคำพูดแล้วกัน สับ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 แบบ no brain นะคลิกเมาส์รัวๆนะ คลิกเมาส์รัวๆคาซึฮะตี โอ้ทันชิวเลยครับ อันนี้ชิวจัดเลยครับ ตีล่าง โอ้โห โคตรแบก โคตรอันตรายทุกคน ตีล่างมันอันตรายไปเปล่าทุกคน ทุกอย่างมันจบแล้วทุกคน ไรเดนปิด300,000ไม่หนึ่งที มาดิ จีฉี very strong ก็เหี้ยไรเดนแบก
Baba Booey.
น้องฉีฉีของเรานะครับ ก็ได้ทำการผ่าน Abyss ชั้น12นะครับ ด้วยเลเวล 85 ดาวนะฮะ stat ไม่ต้องดูหรอกนะฮะ ขอร้องนะครับผมโคตรกากนะ เอาฟื้นฟูก็พอนะ ดูแค่ฟื้นฟูก็พอนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เอาจริงๆนะผมว่าตี้เมื่อกี้นะครับผมคิดผิดที่สุดเลย <laughs> คิดผิดอะไร คิดผิดว่าจริงๆเราต้องเอาดาบฟาโวไปเว้ย แต่ว่าเราต้องปั้นอัตราคิน้องฉีฉีให้สูงกว่านี้นิดนึงนะ มันจะได้ proc ฟาโวได้รัวๆ สุดท้ายคือเอาฟาโวมันก็ไม่ติดอยู่ดีนะ เพราะอัตราคีแม่ง 8.5% มันก็ไม่ติด proc ฟาโวอยู่ดีนะครับ ผมว่าถ้าจะเอาน้องฉีฉีไปเล่นจริงๆนะ ใส่ดาบฟาโวครับผม มันจะได้รีพลังงานให้เย่หลานทันเว้ย เมื่อกี้คือเย่หลานผมมีปัญหาสุดๆเลยนะ เท่าที่ทุกคนเห็นคือผม pain กับตี้เย่หลานมากนะครับ rotation ไม่เฟี้ยวเลยนะฮะ เพราะว่าผมปั้นรีพลังงานเย่หลานไว้ค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ artifact นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค อุ๊ย lag ครับผม lag รัวๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ กลุ่มดาวนะครับผม เป็นกลุ่มดาว 5 แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะ lag นิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค พรสวรรค์นะครับ 290 แล้วผม โอ้ my god นะครับ จริงๆมันคือ 267 นะครับผม แต่ว่าผมได้ C มาเพิ่มไง มันก็เลยเพิ่มมาอีก 3 2 อันเลยนะครับ เวนเอ้ยนะฮะ ก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับผมที่ผมปั้นในดีนี้เลยนะครับ 5 ดาวนะฮะ ก็ค่อนข้างแบกต้นเกมได้ดีมากๆเลยนะ ตรงนี้ฮิวดีนะครับผม มันทำให้ต้นเกมผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับผม โอเค แต่ late game ก็ไม่พูดละกันนะฮะ โอเค ต่อมานะครับ ตัวอย่างเย่หลานนะครับผม เมื่อกี้คือเป็นตัวที่มีปัญหามากนะ พรสวรรค์ผม 10 10 นะครับ กลุ่มดาวผม 40 นะครับ artifact ผมนี่ครับผม ตัวเจ้าปัญหาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือจะบอกว่าฟื้นฟูผมปั้นได้แค่นี้ไว้200นะครับเอาจริงคือตี้เมื่อกี้มันฉีฉีมันเป็นตัวที่ gen อนุธาตุได้น้อยเว้ยปกติแล้วว่าผมเอาเย่หลานไปตี้ไหนอะ200คือพอนะครับแต่พอมันเป็นฉีฉีแม่ง มันเป็นตัวที่ gen อนุธาตุไม่ได้อะครับแทบไม่ได้เลยอะ skill มันอะนะครับผมมันก็เลยมีปัญหาอย่างที่คุณเห็นนะครับผมเย่หลานเลยแบบกด ulti ได้ช้ามากๆนะครับจริงๆคือถ้าคุณอยากจะให้มันตึงกว่านี้นะผมว่า rotation ดีๆกว่านี้นะเพราะว่าเราเย่หลานมาแปะน้ำอยู่แล้วไม่ได้พึ่ง damage ขนาดนั้นนะครับคุณเปลี่ยนเป็นฟาโวเถอะนะครับชีวิตดีขึ้นเยอะแน่นอนนะครับเล่นฟาโว นะครับแต่รู้สึกจะ lag แล้วนะฮะตอนนี้บ้าเลยเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคงั้นเรารีบๆเลยแล้วกันนะครับโอเคเย่หลาน stat ผมก็ประมาณอย่างที่เห็นนะครับเลื่อนให้ดูไปแล้วเนาะประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อมานะครับผมตัวต่อมาคือน้องนานะครับ น้องนาก็ stat ประมาณนี้นะครับผม ก็ stat เหมือนเดิมแหละนะครับถ้าใครดูคลิปเก่าไว้นะครับสมุด The Visit นะครับ ING นิดนึงนะฮะแล้วก็เซตสีไม้นะครับเอามาช่วยลดต้านทานตัวของ ผล bloom นะครับผม นะครับผมทำให้ผล bloom เราแรงขึ้นนะฮะภาษีสูตรนะครับพรสวรรค์10 60 10 วง2มงนะครับผม ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นตัวจุดชนวนนะครับผมจุดชนวนเหตุแห่ไม่ใช่นะครับเป็นตัวจุดชนวน Hyper Bloom นั่นเองครับแล้วก็เป็นตัวโคตร top meta ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ไหนเอ่ย น้องหาย ผมตาบอดด้วยป่ะเนี่ย ตาถั่วจริงๆเลยกูเดี๋ยวนะ Where is my อ๋ออยู่นี่นะครับน้องหัวเขียวๆเหมือนกันครับเลยมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเมื่อกี้ฉากหลังเป็นสีเขียวไงนะฮะโอเคก็ น้องชิโนบุนะครับผม stat อันนี้คือสนแค่ฟื้นฟูก็พอนะครับแต่จริงชิโนบุเป็นตัวที่ใช้ค่าฟื้นฟูไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวน้องเนี่ย กดแค่ skill E ก็จุดชนวนได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับดาบเราใช้เป็นดาบโทคาบุ ชิกุเระนะครับหรือดาบล่มนั่นเองนะครับผม อย่าไปสนใจนะครับผมไอ orb effect นะครับผมแต่ว่าเราสนใจแค่ ค่าชำนาญธาตุที่เขาให้มาแล้วกันนะครับ stat หลักนั่นเองนะฮะโอเค คุณใช้ Iron Sting ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำอีเวนต์มันก็ดีของอีเวนต์มันก็โอเคอะ Iron Sting ไปใส่ตัวอื่นก็ยังได้นะครับผม เซตนะครับผมใส่เป็นเซต Flower of Paradise Lost นะครับผมก็เป็นของที่ ใส่ให้คาเว่เหมือนกันนะครับอันนั้นคือคาเว่โดมาจากชิโนบุซึ่งพื้นเพแล้วอันนี้คือของชิโนบุนะครับผมฟาร์มชิโนบุนะฮะมันก็เลยมีเลือดค่อนข้างเยอะนะครับผมเอาจริงถ้าจะเล่นเป็นตี้เป็นสายจุดชนวนนะครับผมแนะนำก็คือต้องชำนาญธาตุเยอะๆนะครับสำหรับดอกไม้แล้วก็ตัวของขนนกนะครับแต่ที่เหลือคือมันบังคับไม่ได้อยู่แล้วมันเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าออฟหลักมันชำนาญธาตุได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ออฟรองก็เน้นๆพลังชีวิตไปแล้วกันนะครับมันจะได้ฮิวแรงเลือดเยอะเอามาแทงอะไรนิดนึงประมาณนั้นนะฮะ กลุ่มดาวเดียวนะครับผมพยายามเปิดหาแล้วครับตู้ที่แล้วก็โคเปียมนะครับได้แต่เลล่านะฮะเอเวนซึ่งถ้าได้กลุ่มดาว2มันเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะทำให้ skill เรา rotate ได้ง่ายขึ้นนะครับผมหมายถึง skill 2ไม่ใช่ skill 2 skill E นะครับผมไอ้ grass ring อ่ะนะครับผมเวลาเรากด skill E เนี่ยผมให้ดูนะครับ ชื่อ skill มันชื่อ Sanctifying Ring นะครับ แต่ว่ามันจะมี Glass Ring ออกมานะครับผม ไม่เกี่ยว ulti เลยนะครับผม C2 จะเพิ่มช่วยเพิ่ม ระยะเวลา skill E ให้มันเหลื่อมล้ำกันได้นะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคพรสวรรค์183นะครับ เอาจริงๆนะอัพแบบนี้แหละเออถูกแล้วนะครับ ก็คืออัพแค่ E นะครับ เอามาช่วย heal เฉยๆนะ ulti มันไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตี้หนึ่งนะครับผมก็คือตี้ไรเดนห้องล่างสุดแบกของเรานะฮะก็ไรเดนนะครับอยู่ไหนเอ่ยไรเดนแม่งตาบอดสีแล้วแม่งงงๆเหมือนกันนะฮะโอเคไรเดนนะครับผมก็ ให้ดู stat ก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับ ฟื้นฟูปั้นไว้สัก270นี่แหละโอเคเลยนะครับผม อาวุธนะครับผมใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับ ผมคิดว่านะตีล่างเนี่ยผมว่าถ้าคุณเอาไปเล่นตามอ่ะผมว่าเล่นยากเพราะว่ามัน require ของที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเล่นเป็นไรเดนเป็นสาย DPS ไงพวกผม มี C2 ด้วยนะครับผมนี่คือสำคัญเลยนะครับเอาไปเล่นตามถ้าไม่มี C2 อาจจะเล่นยากมากๆนะผมพูดตรงๆนะครับแต่พอมี C2 แล้วทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับจริงๆมันแรงมากนะครับ แล้วก็ Artifact Set นะครับผมเล่นเป็นเซต4เหมือนเดิมนะ4 Emblem นะครับ เมื่อกี้ก็ให้2ของไปแล้วเนาะประมาณนี้นะครับโอเคไรเดน พรสวรรค์นะครับ690นะครับผม ก็คือ ulti เน้น ulti อย่างเดียวจริงๆนะครับผมอัพอย่างอื่นมันไม่ได้ช่วยนะครับพูดตรงๆแต่ E ก็อาจจะช่วยบ้างนิดนึงนะครับ อาจจะแรงๆบ้างนิดนึงถ้าคุณเล่นกับธาตุพืชนะครับผม โอเคต่อมานะครับนายน้อยของเรานะก็ น่าจะได้เห็นไปแล้วมั้งคลิปก่อนๆนะครับ ยังใช้เหมือนเดิมนะครับผมทุกอย่าง stat แบบนี้เลยนะครับอาวุธก็แซครีนะครับ เป็นคนที่ติดกับแซครีไปแล้วนะครับใช้ฟาโวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แฝงประมาณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มดาว6แน่นอนนะครับพรสวรรค์ไม่ได้ลงมงนะครับ1 12 12นะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนี่หว่าลืมเบนเน็ตนะฮะ นะฮะจะข้ามเบนเน็ตไปซะแล้วนะครับตัวแบกของเรานะครับแบกยังจบเกมนะฮะ ก็เบนเน็ตเป็นตัวที่ต้องปั้นฟื้นฟูนะ269.9 นี่เลขค่อนข้างสวยนะฮะเฉยเลย ผมปั้นอัตราคีไว้นิดนึงเพราะว่าเผื่อผมเล่นเป็นฟาโวแต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีเล่นเป็นสกายวอร์ดอยู่ดีนะครับผมเบลอนะฮะ โอเคartifact นะครับ4 Noblesse แน่นอนอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับ กลุ่มดาวนะครับC5 พอนะครับยังไม่ปลด C6 เพราะว่าเนื่องจาก ID ผม มันจะอ้าง ID ตอนนี้ไม่ได้นะผมคิดว่าผมจะควรต้องอ้างอนาคตมากกว่านะเผื่ออนาคตมากกว่านะครับการไม่ปลด C6 ของผมเนาะโอเค ลงมงแค่ ulti นะครับ มันดีมาก ulti เบนเน็ตมันเป็นอะไรที่ขี้โกงนะครับ <laughs> ขี้โกงนะครับพูดว่าขี้โกงได้เลยนะครับผมก็เลยต้องอัพนะครับ ulti เบนเน็ตโกงมากนั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับมันคืออะไรนะครับช่างมันเถอะเนาะโอเคตัวสุดท้ายนะครับลูกรักนะครับ อย่างคายเดฮาระคาซึฮะคุงนะครับผมก็อัตราคิเท่านี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผมเราจะเน้นเป็นสาย support นะครับชำนาญธาตุเอาให้แตะพันให้ได้นะครับผมทำไม่ได้ว่ะฟื้นฟูประมาณนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ความแรงคิไม่ต้องสนใจนะครับออฟอื่นก็ไม่ค่อยต้องสนใจหรอกนะครับผม ดาบผมใช้เป็นดาบประจำตัวนะครับ Freedom Sworn นะครับ Artifact เล่นเป็นสีลมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เอามาช่วยลดต้านทานได้นะครับผมเมื่อกี้คือลดต้านทานได้หลายธาตุเลยนะ อย่างที่เห็นไปนะ ไฟฟ้าเอยน้ำเอยนะครับผมทำให้ติงชิวดาบน้ำแรงขึ้นไรเดนปาดแรงขึ้นอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ คุณไม่จำเป็นต้อง fix แบบโอ้ยต้องกระจายไรเดนให้ได้ไม่ต้องครับ การเล่นตี้ยำตี้ล่าเมื่อกี้นะครับผมเรียกว่าตี้ยำนะ ผมจะไม่เรียกว่าตี้ nation แล้วกันนะฮะ มันทำให้คาซึฮะแบบไม่ต้องคิดนะว่าต้องกระจายอะไรนะครับ กลุ่มดาวนะครับ C1 นะครับผมก็จริงๆ คือผมเปิดหาเฮโซ แล้วคือเฮโซแล้วคือ อยากได้ C หรือลืมมาแล้วว่ายังไงวะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ผมก็ได้คาซึฮะมาแบบไม่หลุดนะครับผมขิงอีกในเวนนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็พรสวรรค์10 10 10นะ อันนี้คือคุณไม่ต้องอัพตีปกติก็ได้พูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วมั้งนะฮะผม อันนี้คืออวยความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับผมก็อวยจัดๆนะตัวนี้นะครับผมรูปรักเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่า rerun ก็ต้องจัดอยู่แล้วนะ C2 โกงมากนะครับผมเพิ่มชำนาญธาตุให้ทั้งตี้ในวง 200 หน่วยแบบเถื่อนอะเถื่อนจัดๆ เหมือนวงอตินาฮิดะเลยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเกือบลืมไปแล้วนะว่า พระเอกไม่ดีต้องเรียกว่านางเอกดิ <laughs> ยังไงวะตัวเอกแล้วกันนะเรียกว่าตัวเอกนะครับของคลิปนี้คือน้องฉีฉีนะไม่ต้องฝนตกฟ้าผ่าด้วยวะเอ้ยบรรยากาศไม่ดีเลยนะฮะแม่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้เราต้องจบคลิปดีๆนะครับผม โอเคไปปรับเวลานิดนึงนะครับ หวังว่าวันพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกนะฮะฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมออยู่แล้วนั่นเองนะครับผมโอเค รอสักครู่นิดนึงอ่ะฮะอะฮึอะฮึอะโฮนะฮะโอเคกลับมาแล้วนะครับผมไปน้องฉีฉีล่าเริงสดใสแจ่มแมวแวววับนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับผมพบกันใหม่นะครับภายภาคหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม เย้ วู้ฮู้